สวัสดีครับ พบกันมื้อนี้มาชวนญาติพิณฝึกดีดพิณเพลงสาวอีสานรอรักครับ ผมสิขอเล่นนำรอบไปก่อนจักรอบนะครับ เพราะเป็นแนวทาง ก่อนอื่นเฮามาเคียงสายก่อนครับ A minor มีลามีครับ สายล่างมี สายกลางลา สายเทิงสายสามมีครับ จำง่ายๆ เหล้าขวดหนึ่ง เหล้าขวดหนึ่งครับ ครับ กะประมาณนี้เนาะครับ บัดที่นี้เฮามาเอาตัวโน้ตกันครับ แถวที่หนึ่งครับ ซอน ซอน ลา ซอน ลา มี ซอน ครับ ต่อไปเป็นแถวสองครับ ลา โด ลา ซอน ลา มี ซอน เอาหนึ่งกับสองต่อกันครับ ครับ ต่อไปเป็นแถวที่สามครับ แถวที่สาม <coughs> เล เล มี เล มี โด เล มี ซอน มี เล มี ซอน โด เล มี ซอน ลา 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 ครับ เอาหนึ่ง สอง สาม ต่อกันครับ ครับ ต่อไปเป็นแถวที่สี่ครับ เป็นท่อนร้องเลยครับบาดนี้ ลา ซอน มี เล โด เล โด ลา ซอน โด มี โด เล มี ซอน ลาซอนมีเลโด ต่อด้วยเลโดลาซอนโด ซอนเฮาใส่สาย3ครับ สาย3ช่อง3ซอนเสียงต่ำครับซอนโดว่านี่ ซอนโด ครับ เฮาได้หาแถวแล้วเนาะครับ1 2 3 4 4แถวแล้วแถวที่5ก็คือกันกับแถวที่4ครับ ต่อไปเป็นแถวที่6ครับ เลมีมีมีลาซอนมีเล สองเทือครับ แถวต่อไป เอามาทบทวนทั้งหมดครับ ไหมครับ ครับ กับ ประมาณนี้นะครับ ลองฝึกเบิ่งนะครับ ให้ถ้าอยากให้ดี ให้เฮาฟังครับฟังกดเข้าไปฟังเพลงสาวนาหาหลัก ร้องนำได้แห่งดีครับ เฮาสิได้สำเนียง อันเฮาได้สำเนียงแล้ว เฮามาฝึกดีดพิณมันสิไปได้ไวนะครับลองเบิ่งลองเบิ่งบ่มีหยังเสียหายนะครับ พอเป็นแนวทางเนาะครับ บ่แม่นเป็นการสอน เป็นการฝึกร่วมกันเนาะครับ ฝึกผู้เดียวมันบ่ม่วนส่วนหมู่ฝึกไปนำกันนะครับเนาะ เอา ทบทวนอีกจักรอบนะครับ ครับก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับ ครับ โชคดีครับ